วันนี้เรามีจัดส่งแฟรนไชส์ สาม ชุดในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้อะไรบ้าง
ชุดแฟรนไชส์ภัทรินไอศครีมและน้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นเขาได้ของแบบจัดเต็มมากป้ายไดคัตชวนชิมไอศครีมและรูปน้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นโหลแก้วใส่เครื่องท็อปปิ้งต่างๆ
ทั้ง รูป เครื่อง
ไม่ว่าจะเป็นถั่วนมวุ้นมะพร้าวพร้อมขายได้ทันทีไม่ต้องซื้อเพิ่มไอศครีมพร้อมช้อนตักน้ำมะพร้าวปั่นสมูทตี้หอมสดชื่นมะม่วงส้มสตรอเบอรี่สมูทตี้ทำเมนูได้หลากหลายไส้หลากสีและผงรสชาติอีกห้าแบบแถมฟรีภัทรินไอศครีมสิบกิโลกรัมไปเลยฝั่งแฟรนไชส์
ถ้วย ชุด ชุด ส้ม ชุด รถ แส่วน
hello ไอติมเผาก็ไม่แพ้กันนะคะแน่นมากเขาได้ทั้งชุดโต๊ะพับแฟรนไชส์
เสร็จ เพราะ
hello ไอติมเผาปุ๊บพร้อมขายปั๊บเลยแฟรนไชส์แบบตั้งโต๊ะเมนูบอกรสชาติสีสดดึงดูดลูกค้าแบบจึ้งๆอุปกรณ์การขายครบชุดไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวพ่นไฟ
ตั้ง ป้าย ป้าย สี อุป แก๊ส
กระป๋องไม้ตะเกียบถาดกระดาษและที่สำคัญที่สุดเราแถมฟรีไปเลยค่ะไอติมเผาหนึ่งร้อยลูกบอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่สั่งไปวันนี้เนี่ยขายปังแน่นอนธุรกิจเพิ่มอีกสองจุดแบบนี้ต้นทุนต่ำแต่ของครบแล้วขายง่ายอีกต่างหากใจสุดๆเห็นคนเริ่มต้นสร้างรายได้จากแฟรนไชส์ของเราพอทุกชุดที่ส่งออกไป
ฮัลโหล บอก ลูก ได้ ดี ที่
เรารู้เลยค่ะว่าเขากำลังจะเริ่มก้าวใหม่ในชีวิตใครที่กำลังมองหาธุรกิจเปิดง่าย ไม่ยุ่งยากทำที่บ้าน ตลาดนัด ถนนคนเดิน ร้านอาหาร คาเฟ่ทำได้หมดเลยค่ะเริ่มต้นแบบลงทุนไม่แพง
อย่า
แต่ได้ของครบแบบที่เห็นแฟรนไชส์ภัทรินฟู้ดตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ